หน้าตาแกงอ่อมมะละกอใส่หมูนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นการทำแกงอ่อมมะละกอใส่หมูนะคะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมก็จะมีเนื้อหมูค่ะ อันนี้เป็นเครื่องแกงอ่อมค่ะ ก็จะเป็นตะไคร้หอมหัวแดงกับพริกแห้งตำรวมกันนะคะ ใบแมงลัก ชีลาว ต้นหอม แล้วก็มะละกอนะคะ มะละกอจะเป็นเส้นสับค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะเป็นชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลา เกลือ ไปเริ่มทำกันค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำเพียงเล็กน้อยนะคะ เราจะคั่วเครื่องลงไปก่อนค่ะ เอาเครื่องที่ตำไว้แล้วลงไป คั่วกับหมูนะคะ คั่วหมูกับเครื่องแกงไปสักพักนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้า ชูรส พอคั่วหมูเริ่มสุก พริกน้ำแกงออกสีแดงๆหน่อยก็ใส่มะละกอลงไปได้เลยค่ะ ก็คั่วมะละกอกับเครื่องแกงกับหมูให้เข้ากันนะคะ คั่วหมูกับมะละกอจนมะละกอยุบไปสักหน่อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำ อย่าให้เยอะนะคะ เอาแค่พอท่วมนิดๆค่ะ เพราะว่าแกงอ่อมมันจะน้ำเยอะมันก็จะเป็นเหมือนแกงไปแล้ว ให้มีออกมีน้ำเป็นขลุกขลิกนะคะ รอให้เดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้ว ตักชิมรสนะคะ ถ้ายังอ่อนเค็มอ่อนอะไรใส่ให้ใส่น้ำปลาร้ากับน้ำปลาเพิ่มไปอีกค่ะ เอารสชาติที่ตัวเองพอใจนะคะ แล้วก็ต่อด้วยต้นหอมค่ะ ชีลาวค่ะ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ รอให้ใบแมงลักยุบ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับแกงอ่อมมะละกอใส่หมู แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ